สวัสดีค่ะทุกคนจุปุจาก GS1 Thailand นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ HARN Engineering Solution ค่ะ จุปุจะพามาดูว่าที่นี่เขามีเทคโนโลยีนะคะ Printing อะไรใหม่ๆ ให้เราชมกันบ้างค่ะ นี้เราพบกับน้องแพรวาคนสวยจากหาญกันค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวาค่ะ
เริ่มที่คำถามแรกกันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ต้องการที่จะปริ้นบาร์โค้ด 2D Data Matrix จะต้องใช้เครื่องปริ้นแบบไหนบ้างคะ
นี่ค่ะเครื่องพิมพ์ของเราค่ะ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องพิมพ์ที่ชื่อว่า Thermal Inkjet นะคะ หรือเรียกว่า TIJ ค่ะ เครื่องนี้ข้อดีก็คือหัวพิมพ์ที่ขนาดเล็กนะคะ ด้วยหัวพิมพ์ค่ะ ซึ่งเป็นขนาด 12.7 มิลค่ะ ตัว consume นะคะ ก็จะเป็นตัวตลับหมึกค่ะ การใช้งานก็สามารถติดตั้งได้ง่ายนะคะ ทั้งบนสายพานหรือว่าบนเครื่องบรรจุค่ะ การใช้งานก็คือจะเป็นสินค้าเลื่อนผ่านเครื่องพิมพ์นะคะ ก็จะพิมพ์ลงบนสินค้าของเราค่ะ
แล้วเครื่องปริ้นแบบนี้มันเหมาะกับพื้นผิวหรือว่าผลิตภัณฑ์แบบไหนคะน้องแพรวา
ค่ะเครื่องพิมพ์นี้นะคะ ก็สามารถพิมพ์ได้วัสดุที่เป็นดูดซึมแล้วก็ไม่ดูดซึมค่ะ เช่นเป็นการ์ดฟิล์มหรือว่าเป็นกล่องลูกตุ้มแล้วก็กล่อง display box ได้เลยค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับปรินเตอร์ของหาญนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อหาญได้เลยค่ะ
รออยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ